เอาเจ้าชะโดนะ สร้างรังกันอีกแล้วฮะอ้าวเอาใบไม้เข้าไปสิอ้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ลากเข้าไปแบบนี้ เนี่ยเขาไม่คาบกัน เขาเชยเข้าไปแบบนี้ นี่ฮะ นี่แหละ ปลาชะโดเขา เอาใบไม้ไปสร้างรังแบบนี้แหละ ดูฮะนี่ตัวใหญ่ๆ เนี่ยเลื้อยออกมาเนี่ย รังเขาก็ นี่อยู่ใต้พุ่มไม้นี่แหละนะกำลังเริ่มสร้าง มาดูอีกมุมหนึ่ง ดูฮะเขาเอาลังโฟม อาจจะหาพวกใบไม้ยากนะ อะไรก็ได้เอามา นั่นเห็นไหมโผล่หัวมาแล้วนะ นั่นนะตัวใหญ่ไหม นั่นนะลากเข้าไปฮะ มีเศษใบไม้มีอะไรก็จะมาลากเอาไป ฤดูกาลนี้ก็จะได้ดู ชะโดสร้างรังกัน ดูดูฮะดูหัวหัวมันเชยเข้าไปดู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 นะมันลากเข้าไป คือมันพยายามลากใบไม้เข้าไป ให้ไปเป็นแพ เพื่อที่จะวางไข่ ให้เกาะเกาะกันเป็นกลุ่มนะ อ่ะก็เป็นคลิปสั้นๆนะเอามาให้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ